สวัสดีครับผมแม่พี่น้องผู้ที่มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ นกเขาใหญ่สว่างแดนดิน
ได้กี่ตัวแล้ว
มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมา มาหาปลาเนาะครับมาเบิ่งเพิ่น
อ่ามัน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 
ยิงปลาสักก่อนครับก่อนสิไปตกเบ็ดสไนเปอร์เพิ่นมาหายิงปลาครับ
เออ นั่งเลย
อันนี้ มือเบ็ดครับอันนี้ มา ต่อนกพร้อมเอาเบ็ดมาพร้อมอันนี้
ถ้าเรายืนยิงอย่างนี้มันยิงยากเราต้องขึ้นข้างบนไงหาน้ำลึก
ปลามันล่องด้วย
ต้องขึ้นข้างบน
สไนเปอร์เพิ่นครับ
น้ำ น้ำมันตามๆนะ
บางอย่างนี่ปลามันขึ้นหลายอยู่ครับปลาฟูขึ้นหลายอยู่ โดนไหมพี่ ไม่โดนครับ ปลานิลเห็นนั่นฟูขึ้นมาหลายอยู่ครับตอนมาจอดรถใหม่ๆ บ่ถือว่า บ่โดน โอ้ยมาบ่ บักโคกแตกผมก็ขันอยู่ครับได้ยินเสียงขันอยู่ ตุ๊กตู้ตุ๊กตู้อยู่มันมีนกปลาตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นแหละครับอยู่ฝั่งอัน อัน ตรงพุ่นยังเลยครับ
ยังเลยขนาดนกเขาไม่ขันนกมาฝึก
ไอ้มันขันอยู่ปลาทั้งนั้นแหละครับมัน
อะไรให้ให้ตัวตัวไหนเมื่อน่ะนั่นน่ะเขาตัวอยู่น่ะ
ขันอยู่ฝั่งนั้นแหละ
เออเมื่อกี้ขึ้นลอยนะ
มันนั่น ไอ้ มีมาขันใส่แต่ว่าสิข้ามมาบ่ครับแต่ว่าเสียง
ต้องขึ้นต้องขึ้น
เสียงไง
ขึ้นข้างบนเลย
เสียงไง สองกุกเสียงไงเนาะครับ
ต้องขึ้นบนเลย
พุ่นขันอยู่พุ่นครับ โอ้แต่ว่าไปใกล้บ่ได้เนาะครับแต่ว่ามันมีกล้อง ถ้าเบิ่งกล้องอยู่ทางหลังน้ำมันครับเป็นจั่งใดก็ได้
นี่ตัวหนึ่ง
ตอนนี้ นกไอ้ดวงใส่ไว้นั่นครับ
ล่องมันล่องมันอยู่ไกล
ครับเห็นต้นไม้สาวขาวๆ ครับ นกฝึกเจ้าหลิว
เอ๊ะ เมื่อบอกกระบะมากเนาะกระบะมากไปหักไปได้
บักหกเจ็ดเก้าขัน
ตาได้
บักหกเจ็ดเก้าขันอยู่พุ่นครับยังนั่น
ผมแง่เห็นป่ะผม แง่
มันยัง
ผมแง่เห็นป่ะ เห็นป่ะที่มองผมเห็นป่ะตรงกำเห็นป่ะล่ะ
โอ้นั่นน่ะ
เออ
โอ้จังสิเกิดได้การ
เอ๊ะสไลเปอร์คอยกัน
ยิงใส่ยอดหญ้าพี่รถแล้ว
เอ้ยบ่เหลือแล้วนี่สันสไลเปอร์คอยมานี่
เพิ่นกำลังเอาอีกแล้วครับ หลายครับ โดนไหมพี่
ไม่โดนหรอก ลักษณะ
เห็นลูกเรียนฟุด
ไม่โดนหรอกครับปลามันโอ้โหยิงยาก ผมไม่ชอบยิงปลาอย่างนี้มากที่สุดเลย มันเป็นปลาล่องครับปลามันวิ่งใต้น้ำอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันมันวิ่งอยู่ ปลาล่องเหรอ
ไม่ถ้าปลาล่องเราขึ้นต้องขึ้นด้านต้อง
ต้องขึ้นที่สูง
ใช่ครับมันต้องขึ้นที่สูงอยู่แต่หาโอ้โหกิ่งปลามันใครจะขึ้นอ่ะ
เออ
เมื่อกี้มาตั้งหลาย
ผมเช็ดตัวเลย
เมื่อกี้มาไลเปอร์หลายอันนะขึ้นกิ่งปาล์ม
โอ้โหไม่เอาด้วยคนละปลา
หกเจ็ดเก้าเงียบนะครับว่าแม่นนกกดปูดเขาบ่บุ
กิ่งปลามันตำแล้วมันมันหักคานะ
ครับ เรียบร้อยครับ มีช็อตครับมีช็อต มีช็อตครับ ลงไปดูไปดู โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โชว์หน่อยครับนี่ โอ้ โห
ไม่เดียวจอดไม่เดียวจอด
ไม่เดียวจอดครับบางอย่างนี่ตีไม่เดียวเลย โอ้ เรียบร้อยครับ น้ำหนักประมาณสัก สามสี่ขีดได้อยู่ดอกครับ ของเทียมครับมาหาบัตตอนกครับ เออแอคชั่นยกโป๊ะ เหยื่อทำเองป่ะ
เองครับ
เหยื่อทำเองครับ โอ้ สุดยอดครับเหยื่อ ไม้เดียวเสร็จเลยครับไม้เดียวจอด ไม้เดียวจอดครับ
ปั๊บกับเมียนรถเด้นั่น
เรียบร้อยครับอีกหนึ่ง
อืมเราเห็นแล้วเราเห็นมันขึ้นนะนะ ปุ๊บปั๊บ ไฟจวดรถ
อีกหนึ่งตัวครับโอ้สองไม้ครับไม้เนี่ย โอ้เหยื่อนี่สุดยอดเลยครับเหยื่อ เดี๋ยวเปิดช่องตกปลาให้พี่ดวงเลยครับ ไม่ต้องมาต่อนกเราตกปลาอย่างเดียวเลย
โอ้ยบักดาบบักดาบดาบเคยใช้ปะคือไฟตอนดูไร
หัวฟูเบิดบ่
เออนี่นะปลาถึงไฟตอดครับมันจะเป็นทั้งสี่แหละสภาพปลาถึงไฟตอดเขาเรียกว่าปลาไส้ขาด
สภาพ เบิ้ง นี่ครับ
นี่ครับปลาไฟถึงไฟตอดที่เป็นแบบนี้หัวโตก้นรีบตูดรีบอืม
ว่าเป็นยังครับเอาคือเขา
เอาคือโตครับเพราะว่าช่วงนี้หากินยากโควิด
จุกโควิดเนาะครับ มาต่อนกเกิดอยู่ไกลๆกันครับ โอ้บ่ได้ช็อตที่มันกัดครับเพราะว่า ถ่ายน้ำบ่ทัน เพราะว่าผมค้าเข้าไปเบิ่งกันอยู่คว้างนั่นอยู่หันครับ กลับออกมามัน กัดแล้วครับเห็นแต่กัดปัวแล้ว เอาครับเบิ่งวิธีเอาออกครับบัดนี้ ย้อนแสงนิดหน่อยครับ
เอาคิมเข้าไปใส่ปะ
นี่บ่
นี่ครับอย่าอย่าเอามือไปจับนะครับเด้อเบ็ดปากมือได้ง่ายๆนะครับเบ็ดมันคมเราต้องใส่คีมครับนี่คีมตกปลาโดยเฉพาะครับ ครับงัดลงไปก็แทงลงไปครับปั๊บนะครับแทงลงไป อันนี้มันลึกนะครับมันจะเอาออกยากนิดนึง นี่ตัวเยี่ยนะครับแทงแล้วก็งัดข้างหน้าครับ
เรียบร้อยครับโอ้ยกโปครับอันนี้ สุดยอดครับโอ้สองตัวสองสามไม้ครับ ร้อยโอ้ยบ่ทันอีกแล้ว บอกว่าจะเฝ้าตีลงไปว่าซั่น ตัวที่สามครับสำหรับวันนี้
ต้มเลยต้ม
นี่ตัวคนไม้มันนะ นี่ มันเขานกข่อยตัวนี้แล้วนี่เขาบอกหกเจ็ดโตนี่ ตัวเมียมันเหยียบก้อน โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวนี้อ้วนบักครับ
ไซส์กำลังสวยครับ โอ้โห
ใจเย็นๆเราวันนี้ได้เยอะ เชื่อฝีไม้ลายมือ
เทียบเทียบครับเทียบแล้ว
พอเนี่ยสิบนี่ห้องอากคุณแล้ว <laughs> เอาพูดเอาที่ไม่ไปใส่แล้ว
นี่ปะ ตัวที่สามครับเรียบร้อย ดูหมายต่อไปครับ นกก็จะต่อปลาก็ตี สุดยอดครับวันนี้ นกไม่หมานหมานปลาครับ
นี่นะครับผลงานครับโอแดงครับ
มันเทียมันว่าครับโอ้
ว้าว
ดูไซส์ดูไซส์ครับ
ดูไซครับ
ตัวนี้นั่น
ไงครับ กบผีบ้าผีบอ
ประมาณ จัก เจ็ดแปดขีดได้ครับ ประมาณห้าขีดหกขีด
ครับผม
หรือสิ แปดประมาณ คันว่าประมาณว่า มีเจ็ดขีดขีดแปดขีด ต่อห้าขีดได้เลยละ
อ่ะถุงมาถุงมาบันผู้ไทยถุงมาบันปั่นกันไปกินที่ห้องบันฮะ โอ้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  ไปปนไปแกงตัว
โอ้ มาสันมา
มามา
ไป ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย
จึ๊ก
แต่ว่า
ไม้ไม้สวยครับไม้สวย
เบิ่งของครับเบิ่งไหม ตีไปเอ็นครับ ตีขึ้นฟังไป ตีขึ้นฟังตกลงมานั่น พอดีใส่เลยครับไม้ที่สอง นี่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  นั่น อุ้ย
โอเคนะ
thank you
มาครับจะได้สั่งกิโลบันนี่เลยเด้อ <laughs> อีกจักบาทสองบาท
เอาครับมื้อนี้ก็ ผลสรุปเนาะครับ นกกับประมาณนาะครับ
ครับผม
มื้อนี้ปิดคลิปมาครับ
อ่า
วันจันทร์
ก็ได้ปลานะครับเนาะเออได้ปลาเพราะแบบ
ได้นี่ละครับ ได้จักจักจักเตี้ยมวะสามสี่
สี่สี่สี่แต้ม
สี่เตี้ยมนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้สี่เตี้ยมครับ ปิดคลิปด้วย ตัว ขนาดน้องๆโลนิดๆนะครับมื้อนี้ไอ้ดวงจัดให้ครับ แต่ว่ามาเห็นไม้ริ้วตันครับ ขันอยู่ต้นนี่แล้วนี่ มันไปแล้วครับบางยานนี่ไม้นี่ไม้เด็ดครับจื้อไว้ เอาครับ
<laughs>
ก็
ชื่อไปแล้วครับผม
ก็ได้สิได้อำลาพระจากกันไปเนาะครับ ก็ มื้อนี้กับนกบ่หมานครับ หมานตะปา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง นกเขาใหญ่สว่างแดนดินนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิป
ครับสวัสดีครับ